เผ็ดมันบันเทิงวันนี้ เชียร์ที่คำพรควงอินดี้อินทัศน์พร้อมเหล่านักแสดงกระสือลำซิ่ง พร้อมเขย่าจอพิสูจน์ความหลอนปนฮาแล้ว พบกับความเผ็ดมันวันนี้กับแอนนาและปอ อรรณพในเผ็ดมันบันเทิง
กูได้คนที่จะถ่ายทอดความทุกข์ทรมานนี้ได้แล้ว
สัตว์โลกมีกรรมเป็นแดนกำเนิด
พระก็อยู่ส่วนพระอย่ามายุ่งเรื่องคนกับผี
ผมว่าผมพอจะรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้คุณกลายเป็นกระสือ
งั้นก็แสดงว่าฉันคือผู้สืบทอด
แกจะต้องกลายเป็นกระสือตลอดไป
มึงก็แค่ทายาทอีกจัน
แกเชื่อฉันนะเว้ยแกเสริมดวงสู้มัน
มึงเสร็จกูแน่
มึงคิดจะสู้กับหมอผีมึงคิดผิดอีกระสือ กระสือ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 
กระสือลำซิ่ง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรง
ไอ้อ้วน ยิงไกลยิงใหญ่
อย่าพูดงี้ดิเขินนี่ยังธรรมดานะยังมาไม่เต็มร่างนะใหญ่ได้กว่านี้
โอ้ยไม่ต้องถึงกับเต็มร่าง
คืนนี้เสนอเป็นตอนแรก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเผ็ดมันบันเทิงนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกได้เลยว่าเราอยู่กับทีมนักแสดงที่บอกได้เลยว่า ตอนแรกก็ดูนึกว่าจะหล่อนะทำไมมาเอาฮาด้วยสนุกด้วยขำด้วยครบทุกรสนะคะ
ครับผม
สวัสดีไล่เลยแล้วกันนะจากผู้ที่มีอาวุโสที่สุดพี่เชียร์สวัสดีค่ะ
ผู้จัดด้วยผู้จัดด้วย
พี่เชียร์เป็นทั้งนักแสดงและผู้จัดด้วยในเรื่องนี้นะฮะตามด้วยน้องโฟกัสนะฮะในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นเปรี้ยวค่ะ
นะฮะ
เกือบจำไม่ได้
เปรี้ยวนะต่อไปน้ำหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยวใครคะในเรื่อง
ต่อไปน้ำหวานน้ำหวานแล้ว
น้ำหวาน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้ำหวานเป็นใครคะ
เป็นพาฝันค่ะเป็นนักร้อง
อ่าแล้วพี่ซันล่ะคะ
ครับรับบทเป็นแคนครับพี่
เฮ้ย นั่นพระเอก
ใช่ ผมว่าแคน
สรุปสลับบทกันหรือเปล่าเอาเป็นแบงค์นะ
เป็นความในใจ
ต่อไปพี่ดี้ล่ะคะ
แล้วผมเป็นแคนครับ
เป็นแคนนะฮะพระเอกในเรื่องนะฮะต่อไปน้องระดาล่ะคะ
ระดาเป็นโดนัทค่ะเป็นแดนเซอร์
เป็นแดนเซอร์ชื่อโดนัทนะคะแล้วน้องชุด
ครับสวัสดีครับเป็นนิกกี้ครับผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นเพื่อนแคนครับ
อ่า ถามพี่เชียร์หน่อยทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นทั้งหนังผีทำไมถึงมีหมอลำด้วยจะออกมาในแนวไหน
คือตามชื่อเลยค่ะ กระสือก็คือกระสือเลยคือแต่ว่าเราจะหยิบกระสือเนี่ยมาหยิบยกเล่าในตำนานบทใหม่
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ากระสือจริงๆเนี่ยอย่างเสื้อที่พวกเราใส่อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเราจะพยายามดีไซน์อะไรที่เป็นภาพจำเนี่ยมันจะมีอยู่ในความทรงจำทุกคนอยู่แล้วว่าผีกระสือเป็นยังไงแต่ทีนี้เราก็หยิบมาเล่าแบบใหม่ดีไซน์ไส้แบบใหม่แล้วก็คืออย่างคำว่าลำซิ่งจริงเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นหมอลำแต่เราจะตีความว่าเป็นความสนุกสนาน
ครับผม
เพราะว่าในเรื่องคือตัว character ตัวหลักเนี่ยก็คือเราจะกับหวานเนี่ยจะเป็นนักร้องแต่มันจะมีเรื่องของกระสือเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็คือน่ากลัวด้วย
น่ากลัวด้วยสนุกด้วยแล้วจะตลกแบบไม่รู้ตัวเหมือนโปสเตอร์ซันประชากร
ยังไงยังไง
ซันประชากรทำโปสเตอร์ให้ดูหน่อยค่ะ
ให้ขอเคลียร์ก่อนนะ เล่นละครมาหลายเรื่องมากเวลาเขาเอา character ขึ้นนะ
ต้องยืนต้องยืนเลยเหรอ
เขาก็จะเอารูปเราแบบเท่ๆหล่อๆแล้ววันนั้นไปถ่าย fitting คือให้ผมยืนถ่ายแบบใส่สูทคอเต่าเลย
หล่อหล่อ
เกาโอป้ามาเลยยืนยิ้มเก๊กๆนานมากพอให้หน่อยเอาอันนี้ออกว่ะ เอาอันนี้เป็น character ว่ะ
แบบใหม่แบบแปลก
แบบใหม่
แล้วยืนถ่ายหล่อๆมาเป็นชั่วโมงอันนั้นสิบวิเอาออก
ดูเก็บมาพูด
เก็บกดเพราะเขาเนี่ยพี่ซัน
ไม่คือจะบอกว่าภาพจำกระสือลำซิ่งเนี่ยคือหน้าซันประชากรตอนเมื่อกี้เลยนะปิด teaser
เรื่องนี้บอกเลยว่าทำทำกระสือลำซิ่งทำคู่กับดราก้อนบอล
ทำไม
สายยา
พลัง
พลังเยอะใช่ไหมฮะ
พลังเยอะค่ะ
เรื่องนี้ใครพระเอกนางเอกยกมือหน่อยค่ะ นะฮะพระเอกคือใครเอ่ยอ่ะพี่อินดี้พระเอกแล้วนางเอกล่ะคะ
ดิฉันค่ะ
เออ
นางเอกเป็นพี่เชียร์
คู่กัน
อ้าวนางเอกด้วย
ค่ะ
ผู้จัดด้วย
ค่ะ สวัสดิการด้วย
เล่นเองสวัสดิการคุมงบทำเองหมดเลย
คุมงบ ทุกอย่างค่ะ
โอ้โหพี่เชียร์
โอ้โหคำนี้แปลว่าอะไรคะคุณแม่แอนนา
ร้องเพลงด้วย
จะลุยไม่ไหวแล้วนะคะ
ร้องเพลงด้วยได้กลับมาจับไมค์เป็นไงบ้างครับ
ไม่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นความบังเอิญจริงๆตอนแรกดั้งเดิมเนี่ยเชียร์ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาแสดงเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วจังหวะอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมาลงตัวแบบนี้มันเลยจำเป็นที่จะต้องอ่ะมีการอย่างที่เห็นนะคะคือการร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยเราก็จะปรับให้มันแบบเหมือนเราอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องที่ร้องเพลงเทคนิคเยอะขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงก็จะสนุกแล้วเราก็จะเอาเพลงที่ดังในอดีตแต่สนุกมาด้วยอย่างของเชียร์ในเรื่องจะเป็นเพลงชิมิแล้วก็ของพี่หวานเนี่ยเขาจะเป็นเพลงเช็คเรตติ้ง แต่มาทำดนตรีใหม่หมดเลย
ใช่
ค่ะ
นะฮะแล้วพี่อินดี้นะคะเป็นไงบ้างเรื่องนี้เรื่องแรกไหมที่มาเล่น comedy แบบนี้
เป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองที่เป็น
แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นละครผีเรื่องแรก
ละครผีเรื่องแรก
เรื่องแรกใช่ฮะก็ จริง ๆ ก็อย่างที่พี่เชียร์บอกคือมันมีทั้งผีทั้งความสนุก
ยาก
ใช่ คือส่วนตัวบทของแคนน่ะไม่ยาก
ค่ะ
ใช่ แต่ว่ามันก็จะมี part ดราม่าที่เป็นเรื่องของเราแล้วก็พ่อเรา
เอามีดราม่าด้วย
มีครับมีครับ
อ๋อมีทุกอย่างเลยในเรื่อง
เห็นว่ามีพีเรียดด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันจะไปอยู่ในส่วนไหน
นี่นี่
ส่วนที่พี่ตันทำหน้าเหวอเมื่อกี้ครับ
นี่ให้หวาน ให้หวานเล่าก็ได้ให้หวานเล่าว่าพีเรียดมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบตำนานกระสือว่าทำไมถึงมาเป็นกระสือได้ในในตัวของเชียร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่อดีต
อ๋อย้อนย้อนกลับไปเล่า
อ๋อย้อนมีบทแบบย้อนสมัยก่อนด้วย
ใช่
มีย้อนพีเรียดก็ค่าใช้จ่ายสูงแล้วนะ
ค่ะ
ไปเจอคอนเสิร์ตอีกไปเจอ ซี จี อีกเหลือไหมคะเรื่องนี้
ดิฉันยินดีทำเพื่อคุณผู้ชมช่องแปดค่ะ
นี่
ล่ะอ่ะนั้นถามโฟกัสบ้างโฟกัสในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
อ่าแล้วบทเป็นเปรี้ยวค่ะก็
character
character คือเป็นจริงๆเป็นผู้จัดการพี่เชียร์ในเรื่อง
นี่
คนดูแลในเรื่องค่ะก็เป็นเป็นเหมือนแบบเป็นผู้จัดการสายมูนิดนึงเพราะว่าเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ก็คือจะแบบมูให้กับให้กับแบบว่าคนที่เราดูแลให้พี่เชียร์อะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
แล้วตามพี่เชียร์ทันไหมอ่ะเพราะพี่เชียร์ดูแบบคล่องมาก
คุณนี่ดิฉันเลือกเขาเพราะเหตุผลนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงก็คือก็ตามตามพี่เชียร์ได้อยู่พอได้อยู่ค่ะก็คือเคยเล่นกับพี่เชียร์มาแล้วที่ช่องแปดเนี่ยเรื่องนึงแล้วก็พอมาเล่นด้วยกันเรื่องนี้ก็เหมือนแบบพอรู้ทางกันและนิดนิดหน่อยหน่อย
ใช่ โบบาโบบาอยู่ค่ะ
นะฮะแล้วน้ำหวานล่ะฮะเป็นยังไงบ้าง character ในเรื่อง
ก็เป็นคู่ปรับกันกับนีนาค่ะกับเชียร์เป็นเป็นนักร้องเหมือนกันเราก็จะมีผู้จัดการเป็นพี่บับเบิ้ลค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่ถูกกัน
เอาในเรื่องคือเกลียดกัน
เกลียดกัน
ชีวิตจริงนี่คือสนิทกันเลย
ก็คือเหมือน
ก็ตบกันเลย
ของพี่หวานในเรื่องจะร้ายๆแซ่บๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเราก็พยายามทุกวิถีทางให้เราได้แบบว่าเป็นเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่เราก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นทั้งเสียงทั้งอะไรแต่เราก็คิดว่าเราดีเราสวยเรามั่น
อ่ามั่นไว้ก่อน
ใช่มั่นไว้ก่อน
แต่คู่นี้ฮาพี่บับเบิ้ลกับหวานเนี่ยเล่นในเรื่องเนี่ยฮามาก
แต่ไม่อยู่เออ
คือแบบคือเขาจะร้ายอ่ะแต่เขาจะมีความแบบฮา
ตลก
โอ้ร้ายตลกแบบสนุกมาก
อ่ะดูท่าเต้นดูโหโยกแบบใส่เต็มมาก
พี่หวานเคยเคยเต้นมาก่อนไหมครับเคยร้องเคยเต้นมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะคือวันที่เข้าห้องอัดก็คือแบบเครียดมากใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะแอบไปเรียนเต้นแล้วก็ไปแบบเรียนร้องเพลงแต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะได้ช่วยอะไร
เฮ้ยช่วยช่วยคุณต้องรอดูเขาเพลงเขาสนุกมาก
เดี๋ยวรอดู
จริงเพลงเขาสนุกมาก
ถามซันบ้าง
ครับ
ปกติจะมาแบบในมาแนวมาแบบหล่อสายเเรื่องนี้คือเป็นยังไงบ้าง
ก็เหวอ
เอ้ย
character ในเรื่อง
ไม่แต่ character ในเรื่องคือเป็นคนนิ่งๆคุณแบงค์จะเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องดื่มแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ในการแบบทัวร์คอนเสิร์ตของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนคอยไปดูแลงานอะไร
อุ้ยในฉากมีออดอ้อนกันด้วยนะมีกอดออดซ้อนนะ
มีมี
อันนี้ก็โฟกัสหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้
ดิฉันดิฉันดิฉัน
เชียร์เหรอ
เป็นโฟกัสนี่น่า
ดิฉันดิฉัน
ถ้าเป็นโฟกัสน่าจะโอบไม่มิดครับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่า
รายการสดด้วยนะ
เออรายการสดซะด้วย
คือในเรื่องนี่คือบอกก่อนดูแล้วที่ฉันว่าคนที่รับบทหนักคือน่าจะเป็นพี่เชียร์นะนี่มีออดอ้อนออดซอด้วยนะเมื่อกี้
ใช่นิดนึงค่ะ
อ๋อนี่อุ้มด้วยอุ้มใครคะ
อุ้ม
อุ้มดิฉันเหมือนกันค่ะ
ถ้าอุ้มโฟกัสคงหลังหัก
ยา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 
สองคนนี้มีอะไรหรือเปล่า
ในกองน่าจะฮากันน่าดู
โฟกัสเล่ามีแฉอะไรเขาไหมมีแฉอะไรเขาไหม
ใช่พี่ซันชอบแซวหนูว่าหนูแบบตัวหนักเพราะว่าพี่พี่ซันเคยอุ้มหนูปะ
ไม่มีคือเคยเล่นละครด้วยกันเรื่องหนึ่งพี่แอนนาแล้วผู้กำกับคือพี่กู่ พี่กู่ให้ผมอุ้มโฟกัสขึ้นบันไดจากพื้นเย็ดเค
ใจเย็น
ใจหายว่า
ใจเย็น
อุ้มขึ้นจากพื้นขึ้นบันไดไปชั้นสูงสุด
ค่ะ
วันนั้นสรุปไปจบที่โรงพยาบาลกระดูกเคลื่อน
ชอบมากเลยชอบจริง
ทำไมความในใจเยอะจังเลยวะ
นะไปที่พี่อินดี้บ้างในเรื่องนี้อะไรยากสุด
ผมสงสัยมากนี่พี่เก็บมาปะเนี่ยไม่เก็บมาขนาดนี้
น่าจะมีความกดเคืองนิดนึง
พี่เหงาพี่เหงา
ครับพี่นี่ในเรื่องอะไรยากสุดในเรื่องนี้ที่เราคิดว่าอุ๊ยยากมากเลยบทเนี้ย
คือคือสำหรับผมนะสิ่งที่ยากที่สุดคือการที่เข้ากับปากกิ๊กคือในเรื่องเนี่ยคือ part part ของเราคือพอเป็นดราม่าปุ๊บอ่ะคือป่าเขาจะมีความฮาในตัวของเขาอยู่แล้ว ซึ่งพอใน part ดราม่าจริงๆต่อให้เขาดึงเศร้ากับเราแค่แค่ไหนก็แล้วแต่เรามองเขาเราก็ยังรู้สึกมันตลกซึ่งตรงนี้เราเราจะยากมาก
พอเจอหน้าเขาเราจะขำอย่างเดียวเลย
แล้วโอ้โหเราเขาคือคือคนที่แสดงกับเขาจริงๆจะเข้าใจเลยว่าเขาเป็นคนตลกมากๆ
แค่อ้าปากแค่ปากอ้าปากก็จะขำ
ใช่ใช่คือตรงนี้ผมรู้สึกว่ายากจริง
ๆนะฮะ
ใช่ฮะ
ต่อไประดา
ค่ะ
ระดานี่ปกติร้องเพลง
ปกติร้องเพลงเรื่องนี้ได้ร้อง
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็คือระดาเป็นแดนเซอร์แล้วคนนี้เขาก็เบอร์หนึ่งของค่ายคนนี้เขาก็เบอร์หนึ่งเขาแข่งกันอยู่แต่เราเนี่ยเป็นแดนเซอร์แต่เราอยากจะมายืนแทน
เราจะไปเสียบแทน
ร้ายไหมครับเรื่องนี้
ร้ายมากค่ะร้ายแบบ
ร้ายแนวไหนร้ายแนวไหนกรีดการ์ดไหม
เออกรีดการ์ดแล้วก็ค่อนข้างเก็บกดทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบให้เราได้
ได้ขึ้นไปที่หนึ่ง
เราได้ร้องเพลงไหมฮะในเรื่อง
ก็มีร้องด้วยแล้วก็เป็นแดนเซอร์อันเป็นแดนเซอร์ยาก
ของเราร้องเพลงอะไรคะในเรื่อง
ก็มีซิงเกิลของตัวเองด้วยค่ะ
อ๋อในเรื่องเลย
ใช่ค่ะเอาซิงเกิลของตัวเองไปใส่ใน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 ละคร
นี่แต่ต้องดูเขาให้ดีนะลาดาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแดนเซอร์ยากนะแต่เวลาเขาเต้นเต้นนี่คือขโมยซีนนักร้อง
ใช่ไหม
ตาโตแบบเออจริงๆ
ตาม character ครับอยากเป็นที่หนึ่งต้องใส่เยอะหน่อย
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่ภาพเบื้องหลังอะไรก่อน
อันนี้คืออะไร ถามชุดบ้างน้องชุดน้องชุดในเรื่องเป็นยังไงบ้างรับบทเป็นนิกกี้ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นนิกกี้ครับก็ในเรื่องก็จะเป็นเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบทำยูทูบเบอร์แล้วก็สนิทกับเพื่อนสนิทแคนซึ่งมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบแคนกับนิกกี้ก็จะปรึกษากันแล้วบางทีเราก็เป็นคนที่แบบรักเพื่อนไงเราก็อยากช่วยเพื่อนอะไรต่างๆแต่บางทีก็การที่เราช่วยเหลือเขาบางทีมันก็แบบเหมือนพาปัญหาอะไรบางอย่างมาให้คนรอบตัวคนอื่นด้วยใช่มันก็จะมีนิดๆหน่อยๆที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจ
ครับผมเป็นเป็นละครเรื่องแรกด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นละครถ้าเป็นละครเรื่องแรกครับผม
อ่าเป็นไงบ้างครับเจอกับพี่ๆนักแสดง
โอ้ก็
ตัวแม่ตัวพ่อหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ก็ก็ก็สนุกครับตรงที่แบบทุกคนเขาเป็นกันเองมากๆแล้วก็เหมือนมีอะไรเขาก็จะสอนเราตลอด
สนุกจริงเพราะว่าบางทีชุดเสียงก็จะเหิน
เสียงเหิน
ไอ้แคน
แคน
อยู่ดีเสียงจะเหิน
เสียงเนอร์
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 คือก่อนก่อนเข้าซีนชูกับอินดี้จะเข้าซีนด้วยกันบ่อยบางทีเราก็จะชอบคุยเล่นยังไงครับแล้วมันก็แบบจะมีพี่ costume คนหนึ่งเขาจะพูดเหน่อแล้วเราชอบแหย่เขา
ติดเหน่อ
แล้วพอไปเล่นจริงกันไปว่าติด
เป็นหนุ่มสุพรรณเนาะ
ใช่ก็คือใช่พูดงงเลย
พี่เชียร์หนูอยากรู้ฉากนี้มากฉากถอดหัว ละครกระสือทุกเรื่องนะฉากที่ดูแล้วคนดูลุ้นที่สุดคือฉากจะถอดหัว
ใช่
ในเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่ามากคือแบบว่า
นี่นี่นี่ไง
คือในเรื่องอันนี้ต้องบอกเราอาจจะยังไม่เฉลยเนาะแน่แน่นอนแล้วเชียร์เป็นกระสือละหนึ่งแต่จริงๆจะมีกระสือมากกว่าหนึ่ง
อ๋อมีกระสืออีก
เรื่องนี้มีกระสือมากกว่าหนึ่งคุณผู้ชมและกระสือจะมาสู้กันด้วย
ค่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ยจะจะมาลุ้นตอนถอดหัวเนี่ยเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีในการถอดหัวเนี่ย
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
เอ
อ
ของเชียร์เป็นยังไงของเชียร์เป็นยังไง
ของนี้ก็จะแบบว่าอ่ะเราอาจจะแบบเคยแบบมีเรียนเต้นๆมาบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยแบบนิดนึง
เทคนิคการถอดหัว
อะไรอย่างเงี้ยแต่ของคนอื่นเนี่ยเหมือนยึดๆหน่อย ต้องรอดูแต่คือมันใช้พลังเยอะต้องบอกว่าเชียร์เชียร์แบบกับนักแสดงคนอื่นที่เป็นกระสือแล้วกันจะบอกว่าใช้พลังเยอะมากในการที่กว่ามันจะแบบถอดอ่ะเพราะมันเหมือนแบบโอ้โหกว่าจะออกจากร่างอะไรแบบเนี้ยเออ
ต้องไปทำ ซี จี กันต่อ
แต่ทำ ซี จี ต่อด้วยนะคะ
แล้วตอนแรกคืนนี้เราจะได้ดูอะไรบ้างที่เด็ด
ๆโอ้คืนนี้แน่นอนเลยนะคะ
เกริ่นแบบน้ำจิ้มนิดนึงค่ะ
คืนนี้จะเจอกับฉากความอลังการของคอนเสิร์ตก่อนเลยเพราะว่าให้เห็นเลยว่าอุ้ยนักร้องในเรื่องนี้ของค่าย J Music เนี่ยนะคะมีใครบ้างเพลงในเรื่องนี้แต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็จะได้เห็นความสนุกกันก่อนเลยแต่จะแอบมีความหลอนๆมานิดนึงเพราะอย่างที่บอกกระสือมีมากกว่าหนึ่งอ่า
ในเรื่องนี้มีใครเจอดีไหมเจอแบบว่าอาถรรพ์อะไรไหม
อุ้ย
บอกว่าเล่นละครผีละครอะไรเงี้ยต้องบวงสรวงให้ดีถ้าไม่ดีจะเจอผีเจออะไร
มีใครเจอหรอไม่
มีไหม
ก็จริงๆแล้วยังไม่ได้ถึงขนาดเจอเป็นเป็นตัวเป็นตนน่ะนะคะแต่ว่ามีมีอยู่ครั้ง ไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว
แหมมีซาวซะด้วย
ก็ก็จริงๆมันมีอยู่ตอนนึงที่แบบเหมือนกำลังถ่ายอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วมันเป็นฉากที่เรากำลังจะเป็นแบบมีกระสือมาเนี่ยแหละแต่กลายเป็นว่าบันไดที่วางอยู่เนี่ยจริงๆก็วางอยู่ดีแล้วแต่อยู่ดีๆมันโครมลงมาแล้วมันไปโดนทีม prop คนนึงเหมือนกัน ซึ่งซึ่งแบบลมก็ไม่ได้มีหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็
ก็เดี๋ยวจะมีมีบวงสรวงด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะบวงสรวงวันนี้เลยค่ะบวงสรวงวันนี้เพราะว่าพร้อม on air เอาฤกษ์เอาชัย
บวงสรวงพร้อม on air ไปเลย
ใช่
นะฮะถามหน่อยในเนี้ยทั้งหมดเนี้ยใครที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าสบายใจที่สุดทำงานด้วยง่ายที่สุด เดี๋ยวจะถามเอาง่ายก่อนเดี๋ยวเอายากด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแค่ที่ได้
อันนี้ไม่ใช่
เหลือ
ตา
ถามเชียร์เหรอ
ถามพี่เชียร์ค่ะ
มันจะตอบตรงนี้ได้หรือนี่
ใครแบบว่าเต็มที่มากมาถึงแล้วแบบ
จริงๆทุกคนเอาเอาตามตรงนะทุกคนนะมีความเต็มที่ในแบบของตัวเอง เต็มที่เต็มที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า ก็มันมันก็ต้องชื่นชมทุกคนแหละทุกคนก็ตั้งใจกันหมด
เต็มที่กันมากเลย
เต็มที่กันมากเต็มที่กันมาก
แล้วใครจับปูใส่กระด้งบ้าง
ใครแสบสุดใครแสบสุด
แสบสุดในกองถ่าย
เราต้องพูดว่าพี่เชียร์ได้เลย
พี่อุตส่าห์พูดดีๆแล้ว
พี่เชียร์ได้แหละ คนที่แกล้งทุกคนบ่อยก็คือพี่เชียร์
เดี๋ยวนะไอ้ที่เตรียมกัน
ทันไหมลูกทันทันเขาไหม
ก็ก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่หนูโดนแกล้งตลอด
พี่แกล้ง ยายา
ยายา
อยากกระชากน้องอยากกระชากน้อง นะ
ประโยคนี้มันต้องเป็นตำนานยา
เออนะอ่ะส่วนผู้ชายด้านหลังนี่ถามหน่อย สาวๆเนี่ยที่เราเจอในกองเนี่ยแทนที่จะต้องเจอในแบบสวยจะเจอในแบบผีเป็นยังไงบ้างมาเจอแบบเป็นกระสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเขาฉากด้วยยากไหม อ่ะถามซัน
ทำไมมองกันแบบแปลกๆ
ตื่นหรือยัง
ทำไมดูผู้ชายในเรื่องนี้ดูเลิ่กลั่กไงไม่รู้อ่ะ ดูเลิ่กลั่กนะดูไม่สวีทนะ
อะไรนะครับพี่
ปกติเราเจอเราเจอสวยๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้เราต้องมาเจอแบบเป็นผีอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างทำงานยากไหม
ครับ ก็ ก็ไม่ยากเท่าไหร่
acting เวลากลัวเวลาแบบเห็นหน้าสวยๆแต่ต้องมากลัวว่าเขาเป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็สวยในอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าผมจะชอบไปให้กำลังใจพี่เชียร์ตอนถอดหัว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอะมันยากเหรอฮะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเขาเก็บรายละเอียดตอนถอดหัว
แสดงว่าทุกคนได้เห็นพี่เชียร์ตอนถอดหัว
ใช่
ใช่
คือมันยากใช่ไหม
ต้องรอดูอะค่ะ
ต้องรอดูต้องรอดู
พี่เชียร์ พูดขนาดนี้พี่เชียร์จะไม่สาธิตไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่พูดขนาดนี้
โอ้พี่แอนนาโหดว่ะ
จริง
ไม่ไม่แบบว่ามันเป็นยังไงเหรอยังไง
นิดนึงได้ไหมพี่เชียร์นิดนึง
ดอกนี้ยังโหด
คือในความรู้สึกเชียร์ก็คือน่าจะเป็นว่าเหมือนแบบนึกถึงความรู้สึกจริงๆว่ากว่าหัวจะออกจากร่างได้เนี่ยมันก็ต้องแบบ
เพื่อน
กึกกักกึกกักกว่าจะแบบใช่ไหม
เพื่อนพูดแบบนี้เพราะเดี๋ยวเขาต้องดูใครบางคนเหมือนกันนะ
ใครในนี้ที่เป็นกระสือ
แค่พี่เชียร์เป็นกระสือคนเดียว
ตอนนี้เฉลยแค่ดิฉันก่อนแค่ดิฉันก่อน
ถอดแมสแล้วโชว์
เออความเป็นกระสือมืออาชีพอะพี่มันต้องง่ายหน่อย
คืนนี้คือจุดเริ่มต้น
ทำอย่างนี้
คืนนี้จุดเริ่มต้นเลย
ใช่
คืนนี้มีฉากถอดหัวไหมฮะ
คืนนี้น่าจะมีฉากถอดหัวแต่ไม่ใช่เชียร์
อุ้ย
แต่ไม่ใช่เชียร์
ใครอ่ะ
เฮ้ย
สายตาทุกคนอย่ามองมา
อย่าเพิ่งดูที่เชียร์เลยเก็บไว้ดูเขาคนนั้นดีกว่า
จริงเหรอ
เขาคนนั้นเป็นใครนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ต้องไปดูเอง
อ๋อโอ้หนูลุ้นนะเรื่องนี้หนูลุ้นมากนะฮะอ่ะอย่าให้ฝากนะฮะสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนิดนึงค่ะใครก็ตามที่แบบกำลังรอดูอยู่
อ่ะให้
ใครพูดเก่งบ้าง
พี่แหละครับ
เชียร์ไง
พูดเยอะแล้ว
เอาจริงๆนะเรื่องนี้พี่เชียร์นี่เป็นเมนทุกอย่างเลยนะเป็นเมนตั้งแต่พูดจัด
คุมงบ
งบถามหน่อยงบเกินไหมสรุปเกินไหม
เราก็ทำให้มันดีที่สุดในแบบที่เราก็ต้องอยู่รอดนิดนึงอ่ะก็พยายามพยายาม
เพราะ ซี จี นี่เหมือนภาพยนตร์มากเลยนะ
โอ้คือ ซี จี
เหมือนมากยังไงซันพูดอย่างนี้หมายความว่าไงคะ
ซันยังอยู่กับโปสเตอร์อยู่เหรอซัน
อ่า
ช่วยมาฝากดีกว่าหวานหวานช่วยหน่อยหวานช่วยหน่อย
ก็อย่างที่บอกนะคะว่ากระสือลำซิ่งเนี่ยเวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็คืออยากให้ให้ลืมเวอร์ชั่นเดิมๆเนอะเพราะว่าตำนานอะยังคงอยู่แต่ว่ามันก็จะมีแบบรูปแบบใหม่อย่างที่บอกว่ามีลำซิ่งแล้วก็มีกระสือมากกว่าหนึ่งแล้วมาต่อสู้กันด้วยแล้วก็เหมือนแบบด้วยความที่เวลาเราถ่ายทำกันอะตอนถอดหัวของแต่ละคนอย่างเงี้ยที่เราไปดูมันก็ค่อนข้างที่จะแบบยากแล้วต้องมาต่อสู้กันเหมือนแบบลอยคอต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ดูฉากนี้ด้วยแล้วก็มีทั้งความสนุกความดราม่าก็คือครบรสแล้วก็มีอดีตด้วยพีเรียดมาเต็มจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
ครบมากเรื่องแรกของการเป็นผู้จัดของเชียร์
คือจัดเต็มค่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าเรานึกถึงความแปลกใหม่เนาะกระสือก็อย่างที่หวานบอกคือมีการหยิบมาเล่าในตำนานบทใหม่ทีเนี้ยตำนานบทใหม่เนี่ยมันจะไปเฉลยในตอนพีเรียดนี่แหละว่าจากอดีตเก่าก่อนเวรและกรรมอะไรบางอย่างที่สร้างด้วยกันมาทำไมมันถึงทำให้การตามมาของกระสือเนี่ยมันเกิดขึ้นทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะสอดแทรกไปด้วยบทเพลงความสนุกแล้วก็นักแสดงเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆถ้าคุณได้เห็นไม่ใช่แค่พวกเราตรงนี้นะคะก็อยากจะฝากเป็นผลงานของพวกเราทุกคนด้วยกับวันนี้หนึ่งทุ่มตรงแล้วก็จะออกทุกจันทร์ถึงพฤหัสเลยนะคะก็ต้องฝากกระสือลำซิ่งด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะเวลาหนึ่งทุ่มเปิดทีวีรอดูเลยกระสือลำซิ่งนะคะสนุกแน่นอนแต่ช่วงหน้ากลับมานะคะบอกได้เลยว่าจ้าจ๋ากับปอเราอยู่วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งเจ็ดคน
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
สนุกมากขนาดว่ามาคุยเล่นๆเนี่ยเมาแบบ
สนุกแล้ว
แรกนี่ก็สนุกแล้วละครจะสนุกขนาดไหนนะฮะ
เห็นเป็นไฟแบบแวบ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 ไม่ต้องใช้แอปแวบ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 
เผ็ดมันส์บันเทิง